วันนี้ผมจะพามาชมกระบะแบรนด์หลักตัวรองท็อปออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะผมวันนี้ผมก็มีกระบะแบรนด์หลักนะตัวนี้นะผมจะเป็น รีโว่ สองจุดสี่ E ตัวรองท็อปปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้อ่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะผมหรือเรียกอีกศัพท์หนึ่งก็คือสีเทานะครับผมคันนี้เพิ่งได้เข้ามานะได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะผมล้อแม็กอลลอยเดิมเดิมโรงงานทุกจุดนะผมสำหรับคันนี้อ่าผมขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่าเอาโอเคเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าเลยนะผมนี่ด้านหน้าก็จะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะผมนี่ ตัวนี้สว่างแน่นอนนะผมมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะผมชัดเจนป้ายทะเบียนผมเปลี่ยนเป็นป้ายอุบลให้นะผมผมเปลี่ยนเป็นป้ายอุบลให้นะอ่าไม่ได้ป้ายนี้นะผมอ่ามาชมฝากระโปรงกันต่อเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวฝากระโปรงผมเปิดให้ดูตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะผมเป็นเครื่องดีเซล ดีเซลแท้นะ สองจุดสี่ สี่สูบสิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะเดี๋ยวมาดูความเดิมของห้องเครื่องกันนะครับผม นี่ห้องเครื่องก็มีเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วเรียบร้อย รุ่นนี้จะดีหน่อยนะผมมีแอร์แบ็กมาให้สามลูก นะครับอ่าก่อนส่งมอบผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมด อ่าวิธีการดูรถมือสองนะผมจะซื้อรถมือสองนะเราต้องดูด้วยนะผมว่าห้องเครื่องเคยเก็บสีมาไหมคานหน้าเดิมไหมอ่าถ้าเดิมนะผมฝั่งซ้ายต้องมีคำว่าตัว R แบบนี้นะครับนี่ R แบบนี้ต้องมีรอยค้ำฝากระโปรงแบบนี้ยาวๆเลยนะครับฝั่งขวาต้องเป็นตัว L นะผม แผ่นเพจต้องห้ามแกะนะผม แผ่นเพจต้องห้ามแกะต้องเป็นรูวงกลมแบบนี้นะอ่าห้ามเป็นวงรีนะผม นี่แบบนี้เลยสวยๆตัวนี้เป็นปีสิบแปดยังเป็นซุ้มล้อตัวเขาเรียกโป่งเล็กอยู่นะครับผมอ่าโป่งจะไม่ใหญ่เหมือนพวก Z Edition แบบนี้นะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่ มาต่อภายในนะครับผม อ่ารถเพิ่งได้เข้ามานะภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังแล้วเรียบร้อยเครื่องเสียงเล่น อาร์ค ยู เอส บี Bluetooth ได้นะครับแอร์แบ็กสามลูก พวงมาลัยหนึ่งใต้หัวเข่าคนขับหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ข้างคนขับหนึ่ง อ่าพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นเพลงเพราะนะตัวนี้มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะใครอยากลองมาขับมาดูรถตัวจริงมาดูได้นะครับผมฟรีดาวน์ ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะผมถ้าลูกค้าเครดิตดีนะผมขอดอกเบี้ยพิเศษให้ได้นะอ่ะด้านท้ายนะผมก็จะมีไฟเบรกจุดที่สามตัวเปิด ก็จะเป็นชุบโครเมียมแบบนี้ มีบันไดท้ายให้แล้วเรียบร้อย สัญลักษณ์ Hilux ตัว E รีโว่นะครับผม Hilux รีโว่ชัดเจนนะใครที่สนใจคันนี้นะผมให้เร็วเลยอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียด ไปย้ำกันอีกทีนึงว่ารายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างตามผมมาครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดาคันนี้นะผมผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้รถแบรนด์หลักฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้ หนึ่ง ประกันภัยบนท้องถนนแถมมาเล่นหนึ่งปี สอง warranty เครื่องเกียร์ สาม ปีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมใครที่สนใจนะติดต่อสายด่วนมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ